ชอเชอ ชอเชอคู่กัน ยอหญิง ยอหญิงโสภา ดอชดา ดอชดาสวมพลัน ตอประตัก ตอประตักหุนหัน ถอฐาน ถอฐานเข้ามารอง ทอมณโฑ ทอมณโฑหน้าขาว ทอผู้เฒ่า ทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเนน นอเนนไม่มอง ดอเด็ก ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่า ตอเต่าหลังตุง ถอถุง ถอถุงแบกขน มาทบทวนกันด้วยเกมต่อจุดกันอีกครั้งนะครับ ทีนี้เราจะเริ่มจากชอเชอจนถึงถอถุง เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ 1 2 3 เริ่มเลยครับ ชอเชอ ยอหญิง ดอชดา ตอประตัก ถอฐาน ทอมนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง